วันนี้ละนะ คงจะกระนำคงจะอิ่มหนำวันนี้ โมพา ค่อยๆลอยขึ้น
ย้ายที่กันดีกว่าเราสองคน
นิ่งไว้ทำตัวให้เหมือนขอนไม้ เห็นเรือเก่าๆลอยเข้ามาใกล้
สบายไงจ๊ะ ขึ้นฟังเหรอพ่อ
จ้องมองด้วยใจร้อนจ
อดทนหน่อยนะลูก
ี
นั่งที่หัวเรือ
กินมันได้เฮ้ย
นึกเบื่อจริงเรา
ได้พี่ดำ
เห็นหน้าก็เศร้า สงสาร ไรคนอุดหนุนขาดทุนมานาน
ความดันจะ
ต้องกลับถิ่นฐานคืนที
เดี๋ยว่ก่อนสิ
พรใจนาย มองสายน้ำเห็นคอนดำๆต้องดิ่ง นั่นคอนอะไร
อย่าแลบลิ้น
มันใหญ่จริงๆลอยทวนน้ำนิ่งมานี่
ไอ้เคไม่มีนี่เหรอ
กระโดดผา
อะไรอะพ่อ
รีบวางพาย ร้องบอกลูกชาย อย่าช้า ถือพายหนู แล้วอยู่ข้างหน้า คอยดูที่ท่า ทวน ที คอนไหนกันนี่ ไม่มีสักหน่อย
เฮ้ยมันลงน้ำแล้วกินแม่งเลย
พ่อเราจะรอดไหมเนี่ย
ขอบคุณครับในความเมตตาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
วันนี้แค่ขายไม่ออกเลยเป็นไง
ขายไม่ได้เลยวันนี้ ก็คุณแต่งหน้างี้แม่จะจำกูได้ไหมเนี่ย
กราบขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้กับน้องเป้ฉัตรฟ้านะครับ
พี่ต้น
เอามาแล้ว
มีคนจำกูได้แล้ว
ยังจำกันได้อีกเหรอ
วันนี้เป็นวันดีนะครับที่เราจะน้อมนะฮะ เราได้นึกถึงพระคุณของผู้ประพันธ์กลอนด้วยนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของสิงห์แสวงชัยด้วยนะครับวันนี้
ขอบคุณนะครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอไหนกันนี่ ไม่มีสักหน่อย ขอไหน มันจะลอยทวนน้ำ
ขอโทษลูกเดา เห็นเงาดำๆมันใหญ่เหลือลำตรงปลี
ไม่เป็นไรแม่รอได้
คุณใกล้ควานหา มือคว้าหอก
ระวังนะพ่อ
มาฟังลูกบอก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หน้าเบ ไม่ใช่ไอ้โคง
ไวน์สตรอเบอรี่
ตะของตะเข้ ที่ขึ้น ลอยเก็บเมื่อกี้ ระวังจะลื่น ยืนถลาย ลูกอย่าอยู่ใกล้ กราบเรือ ยังไม่ช่ำชองใกล้ทองจงเชื่อ
เอาไอ้อ้วนนั่นแหละ
เจอสัตว์
เราอิ่มแน่
กินเรื่องตรงนี้
แกล้งดำน้ำมุดนิ่ง
ระวังตัวด้วย